อยู่เฮือนนั่นน้องจ้อยก็มีแต่คนเฮาเอง
ใช่ถ้วยกล่อง คือก็ว่า
อืม
ว่าย่ออะไรว่าคันย่อหม้อท่านได้สูบก็ยกเอิดอ้อย ว่าหม้อบ่ทันได้
โยมันเอิงได้เผื่อเพิ่นมาสิบโมงสมมุติว่าผู้ท่านได้กินข้าวเช้ามันก็โย
ย่อเลยบ่
นั่นนะจะ
เอาข้าวปุ้นให้เพิ่นกินก่อน
ผู้ใดเพิ่นยังเทื่อเพิ่นอย่างเมื่อเด้ ผู้เพิ่นอย่างเมื่อยังยัง ฮะ โอ้ ยังเทื่อผู้จะจะว่าเพิ่นเมื่อน้ำมันเพิ่นท่านได้กินข้าวเช้านี่ไปจัก <laughs> เอ้ามานั่งท่าจนเมื่อยสิสิบโมงเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่เมื่อได้เฮาโอ้ย ไปป๊บเลยเนาะ
จับใช้ถ้วยเอาวีบ่ต้องปล่อยจับใช้จาน จับจับใส่จานเลย
ว่าคนกับอ่ะ
จับใช้จานง่ายนั่นแหละ
คนกับบ่ได้หลายปานใดได้อยู่นี่นะ เฮาย่อกับมันบ่พอสีนะ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่เนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะบรรยากาศ อ่าระหว่างรอหมอสูตร เพิ่นมาเนาะเพียงเนาะ ผู้สูตรควันเท่านั้นพี่น้องพอเพิ่นเฮ็ดผ้าควันเนาะเพียงเนาะ ลมพี่น้องเอ้ยลมหนาว อ่าตาจนตุกกูยังเองกันอัน อากาศเป็นไข้เป็นหนาวพี่น้องเนาะหลายมื้อแล้วล่ะคือทางอันน้องวิตี้เพิ่นก็ หลายมื้อแล้วยังบ่เซาอยู่พี่น้องเนาะ จอกับช่วงสงกรานต์นี่คนก็เป็นไข้หลายหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้แหละมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวนไปวนมาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าอัน มัน อากาศมันบ่ปกติเนาะพี่น้องเนาะ อืม จังไรก็มาเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
อืมแม่
เพราะว่า ระหว่างรอหมอสูตรมา เป็นเฮือนขึ้นซานนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะเข้ามาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเนาะไป บรรยากาศนี่แหละ
หลัง ฮะ ยังไงอ่ะ เป็นนะ
ข้อยคิดว่าเจ้าสิมาช่วงกัน
ไป
สิบโมงสิบเอ็ดโมงพุ่นนะ
โอ้กะแถวนี้ก็
โอ้ ตกไก่กระเด้งมาแล้วนะ
หมูหลุดแล้วก็ไปแล้วหาหมูแล้วจ้ะเนี่ยเออเอาโว้ย
เป็นห่วงไก่จะไก่กระเด้ง
แล้วเอ๊ะแบบมันนี่หมูคือไปว่ะออกหานะหมูแล้วจ้ะ
หมูเฮีย
หมูเฮีย
ทางว่าแท้แต่เก่าคือว่าปล่อยไปอยู่
พออยู่เช้านี้ออกมาพี่นอกพี่
ฮะ
นำหาแล้วบาด
เออ
ยาที่ประเทศเลยจ้ะชื่อเชือกมันยาวมัน
มันคือชื่อไฟ
ผูกไปบ่บัด
ผูกตลอดแต่คืนนี้เพิ่นไปจักลมพัดยังมาว่าปล่อยหมู
ผูกไว้อะ เห็นบ่ไป เห็นแล้ว
ปล่อยหมู
มาว่าเครื่องทางมันมันรถมันเมิดเองโอ้ตีผู้ช่วยบ่เนี่ยวะอืมจังมันรถมันเมิดบัดนี้
ยู่เลย
ยู่เอาแหละจะได้ก็พอคนในทางคอนำเพิ่นมันนาย แลนมาแหละบาดจะบ่ทัน ผู้ช่วยหาย
ทันยังพ่อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไก่ขันเพิ่นนอนน่ะ
ฮะเพิ่นไก่ขันบอกเขาเฮ็ดเป็นยังไง
บ่ได้ไก่ขัน
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแก่ขันรอแต่หมอสูตรเด้อเชื่อ
แม่
อะไรเพิ่นอันบ่ได้เฮ็ดไก่ขันบ่
บ่
บ่แล้วเขาขึ้นแล้วแล้ว
ขึ้นแล้วเด้
ก็แต่สูตรและผูกเยอะ
แม่
ถ้าบ่สูตรที่ชื่อเดี๋ยวนี้
สูตร ถ้าหมอสูตรมาแล้วสูตรแกนสูตรควันไป
พาไปก่อน
นั่นน่ะซื่อ มีแต่ว่า รอเพิ่นยังสูตรบ้านในบ่
แม่นบ้านใหญ่
แม่นเพิ่นพูดกันในป้าเพิ่นก็เว้าน้ำหลังเพิ่นมาหาน้ำหลัง
เออ
สบายดีจ้ะบ่
มื้อนี้ มื้อนี้มื้ออื่นเนาะ
ได้
มื้อนี้มื้ออื่นนี่แฮ่งเงินติดต่อกันแฮ่งหลายได้เนาะ
แม่นแล้วต่อไป
มื้ออื่นมื้อนี้ก็หลายอยู่นะ
หลายอยู่อยู่บ้านข่อยก็
มื้อนี้ทาสีนำเนาะโอ้ยเฮาพุ่น
หลายคือกันมื้อ
สิบเอ็ด สิบสองโมงพุ่นฉบับหั่น เอ้ามาทาสีให้เอา ชี้ชั่วหาได้แล้วก็ผูกแขนคือกัน
เอาแหละ
นะ
ว่าคือผู้จัก
เอาจากแล้วเรามาได้หา
อย่าไปแล้ว เอาก็รออยู่นี่นะเนาะจนเพิ่นมาพอแล้ว บ่อยู่บ่เดียวนาทีสิมาออกมาพี่ก่อนเนาะ อยู่ที่นี่แล้วก็
เอ้ามันก็ไปตามคิวเพิ่นนั่นแหละเนาะ
เออ
ว่าแล้วเพิ่นจอง
ฮะ
ไป
คิว
ฮะ
ตามคิวแล้ว
เนาะ
เพิ่นจองนะวะ
เพิ่นจองก่อนเนาะ
<laughs>
แม่นแล้ว
บ่ได้ไปก่อนนะแต่ไปแต่คนนั้นแล้ว
แน่น
แม่นบ่
เพิ่นก็มีคิวคือกันได้
มีคิวกันนะบ่
มันที่บ้านน้อยแล้วก็ว่าเอาบ้านน้อยเนาะอาจารย์ก็
เออ
เพิ่นก็ไปคุณก่อนมัน
ผู้ใดหาก่อนก็เพิ่นไปคนนั้น
คนคือบ่หลายวะ
รอคิวฮะ
เพิ่นบ่ได้บอกหมดบ้านได้บ่เป็นไง
คน ฮะ
เพิ่นบ่ได้โบหมดบ้านบ่หรือว่าแนวใดก็ยัง
เพิ่นบ่ได้หาหมดบ้านได้ เพิ่นหาหน่อยเดียว
อ๋อ
หรือว่ายังบ่ทันมาฮอดบ่หรือว่าแนวใด
ยันยัง
ยังบ่ฮู้นำเพิ่น
มาเบิ่งตกแต่ว่าน่ะ
จักเลยมันยังหานี่ มันผู้แค่นี่ จักแลนำเพิ่นแหละจักจะเพิ่นสิหาอยู่ไสก็บ่ฮู้คือกัน
ว่าบ่หลายก็หลายลูกหลานหลาย
ลูกหลานหลายก็หลายเนาะ
หาแบบว่าอ่า หาเอาแบบบอล
ใกล้ชิดกัน
ชาน้ำจอยก็
ใกล้ชิดบอล
งอมแบบนี้เนาะ
ว่า
ข้าเจ้าได้ค่ะ
ว่าโอ้ย
ป้าก็ยังบ่ทันได้พันปานใด
บ่
กันน้อยเดียว
ผมบ่ได้ไปถามหยังมีเยอะไว้เฮือนมันสิเป็นหยัง
ใช้เตาน้ำหอนจ้ะลูก
ตั้งห้องก็อยู่เฮือนนี่นะ
นี่เขาหาถั่วมาได้แล้วนะเนาะ
ไปหาให้แน่
มันเฮียแล้วบ่หา
ไปหามึงดูหั่น
เฮ็ดหยังอะน่ะ
เพิ่นจะ
เตาน้ำหอนนั่นหม้อน้ำหอนเพิ่นจะกินกาแฟ
อ๋ออยู่ในหั่นแหละ
ไปเรียก
บ่มีดิ
นี่ก็เสีย
จะมาแต่เช้า คืนนี้ผมบอกเลยว่าจังไง คือผมเก้าโมงเก้าโมง คือมันมีอะไร เอากับประมาณแปดโมงเก้าโมงแล้ว เออ จะได้เห็นไก่กอกไก่ขัน เราแต่ก็
ใครอยากพูกก็พูกนะแขนกับใครอยากพูกก็พูกใครเมื่อก็เมื่อเนาะ
แม่
มันเลยอันคนมันเลยอันบ่อนะ
แม่นแล้ว
คนมันเลยบ่อ่าง
บาดน้อยมันชำนี้แหละเออ หาแต่เอื้อแต่น้องเพิ่นซื่อๆ
อืม
ตื้มแล้ว ฮะ จ้า
ไผเพิ่นเอิ้นไผผู้
เอาแล้วอย่าจับมัน
เมียง เพิ่นพอแล้วเพิ่นพอแล้ว
เพิ่นบ่อยากได้แล้วเพิ่น
อ่า เพิ่นพอแล้วเพิ่นได้ชิ้นหมูแล้วยังสิจับไก่เติมอยู่
บ่เนาะ
บ่ได้เลย
ไว้เลี้ยงแน่ กี่โมงเลยตอน เก้าโมง เออ มากี่โมง เก้าโมง โทรหาอาจารย์เพิ่นบ่
ไปอันนั้นพี่น้องเนาะ จังใดก็ เออ หาหมอสูตรมา วางรอหมอสูตร โต๊ะเต็นบัดปานนั้นมาอยากได้ชองได้สาม แต่แต่เต็นเดียว แต่เต็นเดียวก็ยังบ่มีผู้นั่งเลยไปกับไปนั่งอยู่ทางอื่นเบิด
คืนนี่ เที่ยงคืนไป ลิ้นน้ำคือหมูก็บ่คือหมูสักคนนี่ มาเอาน่ะลิ้นน้ำคือหมูก็บ่ได้คือหมู
ใช้หมูมึงหา
ฮะ ยัง ยังบ่เห็น แม่งพากันล้างล้างมือไว้แล้วบ่บาน
ไปเพื่อนเขาเวียง
ล้างมือนำก็มีพี่น้องเนาะ
ถามว่า คนเราไปหาคนเช่านี่คนว่าปานูบอกมาบอกว่าถามว่าบ่ได้บอกว่า
อ่า
โยกให้ยิบฉันบอกเป็นยิบไปยิบมาลืมแล้วว่าไปโลดไปแล้วว่าโลด
ลืมวะ
ยัง หาแนวมากินหาแนวมากิน นั่งท่าหมอสูตรนี่เทิงเลย คอแห้งเด้อนี่ <laughs> ท่าหมอสูตรคอจนแห้ง โอ้ย เก้าโมงน่ะสิบโมงน่ะ
พอชื่อท่านได้ตื่นแต่นอน
แม่นพ่อน้องจ้อย ไปปลุกแม่น้องจ้อย ไปปลุกหมอสูตรแม่อ๋อ ตัวแต่พ่อจังบ่มีไฟยังออกแต่ทางนี้หรอกอันนี้ เนาะ มันอุ่นอยู่ทางนี้เนาะ
อ้าวไปแล้ว
ชะม้อย หมอสูตรนอนรับไปจักเนาะ
หมอชูดเพิ่นชูดอยู่บ้านก่อนชูดเพิ่นไปหาก่อน
บ่จะบ่ได้จองคิวเพิ่นก่อนติ
โอ้ย
เอาไป
ไปตามคิว
ไปบ่ทันเนาะ
เอาไปน้ำลังเพิ่นมาน้ำลังเพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นสูดก่อนสูดอยู่เฮือนแม่ขมวนเด้
เออ
สูดเฮือนแม่ขมวนเลยจังมาสูดนี่
เดี๋ยวนี้เขาต้อง ผูกแล้วที่แรกคนมันกะผูกเมื่อนำกับมือมีเนาะ มันเลยคน เข้ากับท่านในย่อครับ ถ้าย่อบัดเดียวบ่
นั่นแหละ เพิ่น
<laughs> ไผก็สิเมื่อไผก็สิเมื่อติ
นั่นแหละย่อรถเพราะว่าข้าผูกแขนก่อน
อืม <laughs>
กินบ่ไหว
เขาบ่ของแน่บ่บ่ย่อกระปุ้นให้เพิ่นกินก่อนเถอะ
นั่นแหละ
อ๋อ เอากระปุ้นเอาหยังให้เพิ่นกินก่อนแหละ เพิ่นเมื่อก็ใครอยู่ได้เพิ่นได้กิน
เออนั่นแหละ
เมื่อบ่ได้กินนี่ติมันอันนั้น
น้ำไม่กระปุน
ผู้ใดผู้ใดสิเมื่อกินกระปุ้นก่อนเด้อ ใครอยู่ได้น้องใหญ่เนาะ
บอกเขานะย่อกระปุ้นนะกี้ กระปุ้น
อืม
กระปุ้นจับใช้จานเบียร์ เอ้า หน่อยแบบหมู่เมื่อมัน
พระเจ้ามาแล้วเว้าความลาวอย่าเว้าความเจ้า เขาบ่งินแล้วเขาเว้าควันเขา
ว่า เอาเมื่อเลย
อืม
เอากระปุ้นย่อแค่นี้หมู่เมื่อก็ได้ กินหยังเนาะ
<laughs> ยังเหลือทำในได้คน อยู่นอกก็บ่ได้มีคนเนาะ
โดย
อยู่ในอยู่เพื่อนน้องจ้อยก็มีแต่คนเฮาเอง
ใช้ถ้วยแล้วก็คือก็ว่า ว่าย่ออะไรว่ากันย่อหม้อท่านได้สูตรก็ยกเอออ้อย ว่าหม้อบ่ทันได้
โยมันเอิงได้เผื่อเพิ่นมาสิบโมงสมมุติว่าผู้ท่านได้กินข้าวเช้ามันก็โย
ย่อเลยบ่
นั่นนะจ๊ะ
เอาขอบคุณให้เพิ่นกินข้าว
ผู้ใดเพิ่นยังเทื่อเพิ่นอย่างเมื่อเด้ ผู้เพิ่นอย่างเมื่อยังยัง
แม่นเนาะเมื่อก็ให้เพิ่นเมื่อกินกับ
นะ โอ้
ยังแล้วแน่
ยังเทื่อผู้จะจะว่าเพิ่นเมื่อน้ำมันเพิ่นท่านได้กินข้าวเช้านี่ไปจัก <laughs> เอ้ามานั่งท่าจนเมื่อยสิสิบโมงเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่เมื่อได้เฮาโอ้ย ป๊บเลยเนาะ
เขาจับใช้ถ้วยเอาวีบ่ต้องก่อนจับใช้จาน
เดี๋ยวว่าผู้มาผู้มาก็โย
จับจับใส่จานไหน
ว่าคนกับ
จับใช้จานง่ายนั่น
คนกับบ่ได้หลายปานใดได้อยู่นี่นะ
แรงมากเลย
เฮาย่อกับมันบ่พอสีนั่นเนาะคนน้อยเดียวนึง
ไปมาไผย่อเนาะ
แม่
ทีนี้เพิ่นอย่างเมื่อหลายเพิ่นเมื่อ
คนบ่ได้หลายปานใด
เพิ่นกินแล้วเพิ่นเมื่อใครแน่
แม่นแม่
เอามาทำเอามาเบิดทำ
คนบ่ได้หลายสำเพื่อนน้องจ้อยมื้อนั้นครับเนาะ
แม่นบ่หลาย
เออเพื่อนน้องจ้อยมื้อนั้นนั่งอยู่เต็นอยู่ยังก็เต็มเบิดวะ
นั่นเด้ออันนี้นี่นี่ข้างนี่นี่
ตักข้างนี้เลยนี่แม่ แม่กินแล้วก็จับหลาย
ใครจะกินเบิดได้ถ้วยพวกใหญ่นี่
บ่ได้ไป
ฮะ
เจ้าคอย
บ่เดี๋ยวว่าให้กินเป็นถ้วยแบบนี้นะจานแบบนี้เขากินบ่เบิดได้เฮาเนาะ
เอาก็กินว่ามือด้วยมือด้วย
เออ
ตักน้ำมันตั้งหาก
กินบ่เบิดได้เนาะ
เอาสามจานก็พอพอแล้วพี่เออพอแล้วสามจาน
เออกลับมาคู่กันคน
ถ้วยไปกับพวก
เออเป็นอีกแน่เพิ่นได้กินแล้วเพิ่น
เออ
ถ้วยใหญ่มาตักน้ำ
เอาอัน
จองตักน้ำกับปุ่นกับบ่มีอัน
เอ็นบุหลังเอ็นเอ็นบุหลัง
กล่องโฟมเพื่อนเจ้าเลยฮะ
ถ้วย
เออกล่องโฟมมามาด้วยกล่องโฟมนะ
อย่าไปเอากล้องโพมใส่เข่าเลย
ยังบ่เข้าใจเนาะกล่องโฟมใส่เข่ามาได้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวจ่อยจับ
อืม
เอาถ้วยไปใหญ่เลย
ถ้วยถ้วยเป็นโลโลถ้วย
ถ้วยมาตั้งกองกลางแล้วลูกถ้วย
ถ้วยกับพวง
ถ้วยกระบวงไหม
เอาถ้วยเอาถ้วยใส่แล้วก็บวงใส่เอาใส่ไว้นี่นี่นี่
เอง
ว่า
ฮะ อาหารว่างอาหารว่าง ให้กินอาหารว่างก่อน ห้องท้องห้องท้อง <laughs> จักหน่อยอันหมู่สิเมื่อป้าฮะ
อาหารว่าง
อายกล้องบ่ผู้สาวชำน้อย <laughs> อายกล้องมาไม่นั่นเนาะมันต้องอายหรอก
คือว่าผู้งามอยู่เนาะ
มาถ่ายลง TikTok บ่จักเต้นจักหยังเนาะ อันอันคือเข้ากล้องวิดีโอนี่บัดอาย
เอาเลยวิ่งเข้ามา
จักโลข้าวปุ้นทั้งเบิด ชาวโล
เบิ้งกันสิผ่านติดชีมก่อน
ต้องลองก่อนมองอย่า ลองก็อย่าลองก็อย่าลองหลายได้กินบ่เบิดหมู่บ่ได้กินต่อได้
ไม่ใช่ยันเพิ่นเบื่อบ่
เอากินกิน เอาสายจากแบตก่อนขึ้น คนบ่หลายปานใดพี่น้องเนาะซ้ำเพื่อนน้องจ้อยครับ คนเดียวหนึ่งเพิ่นหาคนบ่ได้ เต็มที่ หาคนบ่ได้หลาย ต้องหา
เติมบุหรี่คันเติมบุหรี่นี่แล้วลง เข้าทางเลย
อันนี้อย่างนั้นฉากฟังบ้าง เออ
ไปทางใดละทางพุทธ เข้าบ้านในบ่ พี่น้องเนาะ เออเข้าไปกิน พวกกระปุ่น ไปใช้ได้ใช้งด
ไป
เสียงตู้ผู้
บ่แล้วมือเฮือนหมดละ
<laughs> คือสิเมื่อไว้แท้
เมื่อแล้ว
เพิ่นทันได้สูตรควัน ฮะ ไปเบิ่งเขาเฮ็ดเฮือนท่านหมอบ่
บ่แล้ว
เพิ่นเฮ็ดได้บ่
เบิ่งในคลิปวาดเนี่ยมัน สิตั้งเช้ามื้อนี้แหละ
มัน มันนี่บ่
ดู
เออ เป็นอะไรเป็นอะไร ทักบ่ <laughs>
ที่ผู้เก่าว่าผู้เก่าเฮ็ดแล้ว
เจ้าเก่าจะเริ่มเนาะ
เจ้าปลาบ่หลายกว่านี่
<laughs> ทักบ่ อืม เลยเลย
แล้วเก่าแล้วไม่ใช่ลูกไผ่มันบอกออกลูกไผ่เมื่อบ้านแล้วก็แล้วแหละ
อ่ะ
จ้างเมื่อบ้าน
ว่ามันถึงตาเด้อนี่บ่เป็น
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบลงไว้ก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้คือว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เฮ็ดคลิปตัดเป็นตอนเป็นตอนเนาะเพราะว่ามัน รอเพิ่นมานะ รอเพิ่นมาแล้วเฮาสิบ่ได้ถ่ายคลิปยาวคลิปเต็มคือ นั่นหาบ่เกินยี่สิบนาทีพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิร่ำลาไปอีกแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ